การขยายพันธุ์คูนชมพูนี่คูนชมพูเขาจะไม่ให้ฝักนะคะ ที่เห็นตรงนี้ค่ะ จะร่วงหมดเลยนะคะ จะร่วงหมดเลย เขาจะไม่ให้ฝักนะคะ ก็เลยไม่มีเมล็ดที่จะต้องเพาะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ในหลายๆคลิปนะคะ จะเห็นต้นนี้นะคะ ก็คือต้นคูนชมพู คูนชมพูเนี่ยเขาจะออกดอกดกมากนะคะ แล้วดอกเขาเนี่ย ช่อดอกเขาเนี่ยจะเป็นเม็ดเลยนะคะ กลิ่นหอมค่ะ คือตื่นมาตอนเช้าเนี่ยกลิ่นตลบเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้หอมรุนแรงนะคะ เป็นหอมอ่อนๆสดชื่นค่ะ สูดกลิ่นเช้าๆนะคะ จิบกาแฟนะคะ ชมดอกไม้ไปค่ะ จิบกาแฟไปค่ะ เช้าๆนะคะ เห็นไหมคะ ช่อดอกของเขา เขาจะย้อย เขา เขาจะย้อยลงมานะคะ ช่อดอกเขาจะออกมาเรื่อยๆนะคะ เป็นเม็ดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ สีเขาละมุนมากค่ะ นี่เห็นไหมคะ อายุของต้นนี้ ต้นคูนชมพูต้นนี้นะคะ ประมาณ สิบห้า ปีค่ะ นะคะ เขาแผ่กิ่งก้านสาขาได้ คลุมอาณาจักรตรงนี้นะคะ นะคะ เป็นที่อาศัยของกระรอก นกค่ะ แล้วก็สัตว์ต่างๆนะคะ ตามพื้นดินเนี่ยค่ะ อาศัยร่มเงาของต้นคูนต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ ช่อดอกของคูนชมพูนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะออก เขาจะออกดอกเรื่อยๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จนสุดนะคะ คือมันจะยาวต่อไปเรื่อยๆ เป็นเม็ดเลยนะคะ หลายเดือนค่ะ ที่เราจะได้ชมดอกของคูนชมพูนะคะ เป็นต้นไม้ที่ ที่น่าปลูกไว้นะคะ เป็นประธานของสวนก็ดีค่ะ นี่ค่ะ ดูสิ ถ้าคูณปก- ปกติก็คือจะร่วงหมดแล้วนะคะ ก็จะแทงยอดแทงใบอ่อนๆออกแล้ว แต่ตัวนี้ก็คือกำลังออกดอกเลยค่ะ ช่วงพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยค่ะ การขยายพันธุ์คูนชมพูนี่คูนชมพูเขาจะไม่ให้ฝักนะคะ ที่เห็นตรงนี้ค่ะ จะร่วงหมดเลยนะคะ จะร่วงหมดเลย เขาจะไม่ให้ฝักนะคะ ก็เลยไม่มีเมล็ดที่จะต้องเพาะนะคะ ก็ใช้วิธีการ ตอนกิ่งนะคะ นี่ค่ะ ตอนกิ่งไว้นะคะ ประมาณ หนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ คือต้นเขาสูงน่ะ ก็เลยต้องหาบันไดหรือหาอะไรมาปีนนะคะ อย่าไปปีนต้นเขานะคะ อันตรายมาก ตกลงมานี่แข้งขาหักเลยนะคะ เนี่ยกิ่ง กิ่งพวกนี้ตอนได้หมดเลยค่ะ ถ้าเป็นร้านต้นไม้นี่เขาจะทำนั่งร้านนะคะ แล้วก็ให้คนเนี่ยขึ้นไปตอน อ่า เซียนจริงๆที่ตอนนะคะ ยี่สิบวันก็ออกรากแล้วกิ่งนั้นน่าตอนมากเนี่ย เขาขายกิ่งหนึ่งเนี่ย แพงนะคะ ห้าร้อยพัน สามพันก็มีถ้ากิ่งใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ อยากตอนเยอะๆ แต่ว่า โอ้ สุดที่จะเอื้อมคว้าค่ะ ก็เลยทำได้แค่ แค่เท่าที่ทำได้นะคะ ลองหามาปลูกกันนะคะ ได้ชมดอก ได้ร่มเงานะคะ เป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็เป็นที่อาศัยของ ของเราเองนะคะ ร่มเงา แล้วก็พวกสัตว์ต่างๆนะคะ ด้านล่างเนี่ย ถ้าเขาแบบได้ดิน นี่ค่ะ ที่ร่วงๆมาเนี่ยก็เป็นการบำรุงดินนะคะ เห็ดก็จะออกแถวนี้ค่ะ เห็ดโคนนะคะ ปีนี้ได้กินเห็ดโคนไก่น้อยนะคะ เห็ดปวกไก่น้อยนะคะ ปีนี้ เยอะไปหมดเลยค่ะ นะคะ มาสร้างสมดุลชีวิตกันค่ะ โดยการปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกต้นไม้ สร้างอาณาจักรเล็กๆ มุมพักผ่อนหย่อนใจของเรานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ